สำหรับคลิปนี้จะสอนให้พวกมึงรู้จัก Binary Option เว้ย ต้องบอกไว้ก่อนว่าช่องนี้เป็นช่องที่เกี่ยวกับเรื่องเทรดล้วนๆหรือ test ล้วนๆเว้ย เพราะว่ากูก็ตั้งใจแยกออกมาจากช่องหลัก เราจะค่อยๆไปกันทีละคลิปเว้ย เอาง่ายๆ เดี๋ยวสอนให้เข้าใจกับ Binary ก่อน Binary Option คือการเทรดที่สามารถทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงเว้ย จะเลือกคู่เงินในตลาดนี้มาสัก สองสาม ตัวนะทำให้พวกมึงเข้าใจว่าการเทรดมันคืออะไร แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆ ไล่ดูไปในคลิปถัดไป แต่เอาพื้นฐานให้เข้าใจก่อนว่า Binary Option คืออะไร มึงรู้จัก Bisexual ว่าเพศทางเลือกที่เรียกว่า bi ปะที่สามารถรับได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงเว้ย มันก็เหมือนกับ binary option ตรงที่เราสามารถเทรดได้ทั้งขาขึ้นและขาลง ถ้าเกิดว่ากูจะเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือการพนันที่เรียกว่าไฮโลเว้ยแต่นี่เราใช้กราฟจากตลาดโลก มันจะมีแค่การซื้อขึ้นกับซื้อลงเองมึงสมมติว่ากูเลือกไปที่คู่เงิน E U R U S D แบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าจะสอนพวกมึงเรียกสั้นๆ ก็คือคู่เงิน E U เว้ย มันมีแค่การเลือกคู่เงินใส่จำนวนเงินลงทุนนะแบบนี้ อันนี้กูใช้พอร์ต demo ที่เป็นสีส้มเพื่อสอนให้มึงเข้าใจก่อน ตั้งเวลาเป็นหนึ่งนาที อ่านี่มันห้ามีห้ามีสิบห้านาที แต่กูเลือกเป็นหนึ่งนาที ถ้ากูจะกดซื้อขึ้นแบบนี้อ่ามึงเห็นไหมมึงเห็นเส้นสีเขียวๆแล้วใช่ปะว่าเรากดซื้อขึ้น มันหมายความว่าถ้าเกิดว่ากราฟมันไปในทิศทางขึ้นแบบเนี้ยอยู่เหนือเส้นของเราอะตอนถึงเวลาปิดอะแสดงว่ากูชนะเว้ย มีแค่นี้เลย ตอนนี้ สามสิบ วิ อ่ารอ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  รอรอตั้งกราฟคร่าวๆประมาณนี้กับคู่เงิน E U สาม สอง หนึ่ง อ่า win มึงเห็นปะว่าพอกูใส่ไป หนึ่งร้อย จะได้กลับมา แปดสิบเจ็ด บาท มันมีแค่แพ้กับชนะเว้ย ไม่มีแพ้มากหรือแพ้น้อย แพ้มากหรือแพ้น้อยไม่มี ก็คือว่าถ้าเราเทรดไป หนึ่งร้อย เราก็อาจจะได้กลับมาประมาณ เก้าสิบ หรือว่า แปดสิบเจ็ด แบบนี้ เพราะว่าหักเปอร์เซ็นต์สำหรับโบรกเกอร์เว้ยคร่าวๆประมาณนี้มันจะต่างจากการเทรดที่เรียกว่าเทรดในตลาด Forex เว้ย เพราะว่าอันนั้นจะตะจ่ายมีแพ้มากแพ้น้อยด้วย แต่นี่มันมีแค่แพ้หรือชนะเลย เหมือนเราซื้อขึ้นซื้อลงอะครับแทงสูงต่ำเว้ยเอาอีกรอบนึงอ่ะกดซื้อลง ถ้าเราถ้ากูกดซื้อลงแบบนี้กราฟจะต้องไปอยู่ใต้เส้นแดงของเรา ตอนถึงเวลาปิดก็คือสามทุ่มสองนาที ตอนนี้ก็รอเวลาอย่างเดียว ห้าสิบแปด วิปะถ้าเกิดว่ามันไปถูกทางมันจะขึ้นเขียวๆแบบนี้ สามสิบ กว่าวิ นับถอยหลัง คลิปแรกที่กูอยากจะสอนพวกมึงสำหรับ Binary Option ก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวคลิป สอง สาม สี่ เดี๋ยวจะตามมาเรื่อยๆเว้ยกูสัญญาว่าช่องนี้จะเป็นช่องที่ให้ความรู้เรื่องการเทรดและก็เทคนิคในการเทรดที่กูใช้มาตลอด สอง ปีนะสิบห้า วิดูก่อนว่ามันจะ win ไหมอ๋อโอเค วิ่งถูกทางถึงมึงเห็นปะนี่อ่ามา แปดสิบเจ็ด ก็คือเปอร์เซ็นต์กูเปอร์เซ็นต์ที่โบรกเกอร์นี้จ่ายของกูก็คือ แปดสิบเจ็ด ไง ก็โอเค ไม่มากไม่น้อย แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะเว้ย thank you.